อุ๊ย เห็นฉันมีใบจบจากเมืองนอกก็เลยอยากจะมีบ้างเหรอ เธอได้มีสมใจแล้วนะ แต่มันไม่ใช่ใบจบ มันเป็นแค่ใบรับรองจากแม่ค้าส้มตำ <laughs>
โอ้ย เหลืออีกตั้งชั่วโมงนึงนึกว่าสายซะแล้ว โหยกลิ่นส้มตำหอมฟุ้งมากเลยค่ะแม่ค้า
ขอบใจจ้ะ
แม่ค้าขายส้มตำที่นี่ประจำเลยเหรอคะ น่ากินจัง
ใช่จ้ะ แล้วนี่น้องเป็นพนักงานของที่นี่เหรอ
ยังไม่ใช่หรอกค่ะวันนี้หนูมาสัมภาษณ์งานถ้าผ่านก็คงจะได้เป็นนะคะ
งั้นเหรอ พี่เอาใจช่วยนะ ขอให้สัมภาษณ์ผ่านนะจ๊ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะถ้าผ่านหนูจะมาอุดหนุนทุกวันเลยค่ะ
จ้า
อะไรกัน บริษัทใหญ่โตขนาดนี้ทำไมมีร้านส้มตำมาขายอยู่หน้าบริษัท มองอะไร
เปล่าค่ะ
นี่ เธอเป็นคนที่มาสัมภาษณ์งานสองคนสุดท้ายเหมือนกับฉันนี่
ใช่ค่ะ
ไอเราก็กังวลตั้งนาน พอเห็นว่าเป็นคนแบบนี้ก็สบายใจขึ้นหน่อย
คนแบบไหนคะ
ก็แบบ ไม่พูดดีกว่า
อะไรกันคะ ทำไมคุณถึงพูดจาเหมือนดูถูกกันแบบนี้
อ่ะอ่ะอ่ะฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ ฉันว่าฉันต้องได้งานนี้แน่นอน <laughs> ชนะใสๆ
พี่ว่าอย่าไปสนใจเลย โฟกัสแค่การสัมภาษณ์ก็พอนะ
ค่ะ
ว่าแต่น้องชื่ออะไร ครั้งหน้าพี่จะได้เรียกถูก
บีมค่ะแล้วพี่ล่ะคะชื่ออะไร
พี่ชื่อออย หรืออยากเรียกออยลี่ก็ได้ พี่ไม่ติด
ค่ะพี่ออยลี่งั้นหนูไปก่อนนะคะเดี๋ยวตอนเที่ยงมาอุดหนุนค่ะ
จ้า
นี่เธอจบจากประเทศไหนเหรอ
ก็ จบมาจากประเทศไทยนี่แหละ
อ๋อ ฉันนี่ก็ถามอะไรไม่คิดเนาะ ดูจากสภาพเธอแล้ว ฉันก็เดาได้ไม่ยาก
เธอจะสื่ออะไรกันแน่
ก็เปล่า ฉันก็แค่ มีใบรับรองจบการศึกษาจากต่างประเทศ มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด อ่ะ นี่ฉันไม่ได้พูดลอยๆนะ ดูสิ
ใครพร้อมแล้วเชิญเข้ามาสัมภาษณ์ก่อนได้เลยนะครับ
ฝนค่ะ โทษนะ แต่ฉันคิดว่าฉันพร้อมกว่า
ส้มตำรสเด็ดจ้า เอ้าบีม สัมภาษณ์เสร็จแล้วเหรอ นั่งก่อนนั่งก่อน
รอบเช้าเสร็จแล้วค่ะเหลือแค่รอบบ่าย
เป็นอะไรหรือเปล่า สัมภาษณ์ได้ไม่ดีเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ รอบเช้าผ่านไปได้ดีแต่รอบบ่ายต้องสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ
เครียดอะไร ไม่ถนัดภาษาอังกฤษเหรอ
ใช่ค่ะ แถมคนที่มาสัมภาษณ์คนนั้นก็จบมาจากเมืองนอกอีกเลยกลัวสู้เขาไม่ได้
เดี๋ยวพี่สอนให้เอาไหม
จริงเหรอคะ พี่จะสอนจริงๆเหรอคะ
จริงสิ เห็นแบบนี้พี่ก็พูดภาษาอังกฤษได้นะ
โอเคค่ะงั้นพี่ช่วยสอนหนูหน่อยนะคะ
โอเค let's get it.
อืม
อันดับแรกต้องแนะนำตัวอย่างมั่นใจ For example, my name is ชนาการ I graduated from Faculty of Management. ต่อไปก็บอกเกี่ยวกับประสบการณ์การทำงาน For example, I had a part experience for two years with a company of management.
หืม พี่ออยนี่เก่งภาษาอังกฤษมากเลยนะคะเนี่ย ส้มตำก็ทำอร่อย perfect สุด
ขอบใจจ้ะ งั้นพี่ต่อเลยนะ
ๆ โอเคค่ะ
Do you understand?
Yes, I totally get it. ได้เวลาสัมภาษณ์แล้วค่ะพี่ออย Thank you for teaching me English.
You're welcome.
Speak English เก่งกันจังเลยนะคะ
บีม รีบไปสัมภาษณ์เถอะ อ่ะ นี่ พี่ฝากให้ท่านประธานด้วยนะ
อุ๊ย เห็นฉันมีใบจบจากเมืองนอก ก็เลยอยากจะมีบ้างเหรอ เธอได้มีสมใจแล้วนะ แต่มันไม่ใช่ใบจบ มันเป็นแค่ใบรับรองจากแม่ค้าส้มตำ <laughs> ในนั้นคงเขียนว่า ถ้ารับเธอเข้าทำงานจะได้กินส้มตำฟรีนะสิ น่าขำจริงๆ เฮ้ยฉันไปสัมภาษณ์งานดีกว่า
ช่างเขาเถอะบีม เราทำให้เต็มที่ก็พอ สู้ๆ
ค่ะพี่ออยลี่ หนูจะทำให้สุดความสามารถเลยค่ะ ไปก่อนนะคะ
จ้า
Are you ready for the interview?
Ready.
You may start first, Miss Beam.
โทษค่ะ ฝนขอเริ่มก่อนได้ไหมคะ
Of course.
Hello, my name is Sai Fon. I am a very a productive person. I can finish the work within the day's lead. I will have a passion for the job in the future.
If you choose me, you will not disappoint.
เชิญต่อเลยครับคุณบีม
Hello, my name is Chanakan. I'm graduated from Faculty of Management. I have a two-year experience. If you do accept me as an employee, my past experience will be useful to your company.
อันนี้ของคุณเองใช่ไหมครับคุณฝน
ใช่ค่ะ ใบรับรองนี้เป็นของฝน
แล้วคุณล่ะคุณบีม มีใบรับรองอะไรเหมือนคุณฝนไหมครับ
เอ่อ มีค่ะ
กล้ายื่นให้จริงๆด้วยสินะ จดหมายจากแม่ค้าส้มตำคนนั้น
จากแม่ค้าส้มตำ
ใช่ค่ะ สงสัยจะเขียนขอร้องอ้อนวอนให้รับเขาเข้าทำงานนะคะ
อืม จากแม่ค้าส้มตำจริงๆด้วย คนที่ผ่านสัมภาษณ์ในวันนี้ก็คือ คุณบีมครับ
อะไรคะ ตัดสินจากอะไร
เพราะคุณบีมมีคุณสมบัติและความสามารถมากกว่าครับ
แค่นี้น่ะเหรอ ฉันมีใบรับรองจากต่างประเทศ แต่ยายนี่มีแค่จดหมายจากแม่ค้าส้มตำธรรมดา
แล้วถ้าฉันไม่ใช่แม่ค้าส้มตำธรรมดาล่ะ
นี่แม่ค้าส้มตำเข้ามาทำไม มาขายส้มตำเหรอ
หยุดนะครับคุณฝน เลิกก้าวร้าวใส่คุณออยสักที
เออคุณแบ๊กจะดุฝนทำไมคะ ฝนก็แค่ทักทายแม่ค้าส้มตำ
แม่ค้าส้มตำที่คุณหัวเราะเยาะ เขาคืออดีตหัวหน้าของผม คุณออยเป็นคนสอนงานผมทุกอย่าง รวมถึงการขายระหว่างประเทศของบริษัทนี้ด้วย
แถมพี่ยังเคยเป็นติวเตอร์ของพนักงานที่นี่ด้วยนะ
คุณออยเขาแค่เขียนจดหมายรับรองมาว่าคุณบีมเป็นคนดีเรียนรู้ไวเหมาะสมกับบริษัทของผมมากกว่าคนแบบคุณ
แบบนี้ก็เด็กเส้นนะสิคะ
ไม่ใช่หรอกครับยังมีอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมไม่เลือกคุณ
อะไรคะเหตุผลอะไร
ก็ใบจบของคุณมันเป็นของปลอมที่ซื้อมายังไงล่ะครับ
ทำไมคุณถึงรู้
เพราะผมจบจากที่นั่นมายังไงล่ะครับถึงรู้ว่ามันไม่ใช่ของจริง เชิญครับหมดเวลาของคุณแล้ว
โอ๊ยไม่น่าทำแบบนี้เลยไม่ได้งานแถมหน้าแตกอีกโอ๊ย I'm so sad
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ